เปิดคฤหาสน์ สามสิบ ล้าน แอฟทักษอรย้ายจากเขาใหญ่มาอยู่กับน้องปีใหม่ เลือกหย่าเพราะไม่ได้ลำบาก ครองรถหรูสี่คันในไทย เปิดคฤหาสน์ สามสิบ ล้าน แอฟทักษอรย้ายจากเขาใหญ่มาอยู่กับน้องปีใหม่ พ่อไม่ธรรมดา เป็นคุณแม่ที่ทั้งสวยทั้งเก่ง แถมวางตัวดีแบบสุดๆ นาทีนี้เป็นใครไปไม่ได้ นอกจากคุณแม่คนสวย แอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ คุณแม่ของน้องปีใหม่นั่นเองค่ะ และแน่นอนว่านอกจากจะเป็นนางเอกสาวสวยระดับพันล้านแล้วนั้น เธอคนนี้ยังมีกิริยามารยาทบุคลิกที่อ่อนหวาน และแฝงไปด้วยความเข้มแข็ง ในฉบับ single mom อีกด้วยสำหรับบ้านของสาวแอฟนั้น หากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมเธออยู่ จะเห็นว่าสาวแอฟมีคอนโดหรูใจกลางเมืองอีกหนึ่งที่ แต่ก็มีบ้านที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่ ซึ่งบ้านหรูหลังนี้อยู่ในย่านวิภาวดีรังสิตบนเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่ เฉพาะค่าที่ดินก็ไม่ต่ำกว่า สิบแปด ล้านบาทแล้ว รวมมูลค่าบ้านหลังนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้าน สาวแอฟเพิ่งออกมาเผยโฉมลูกชายสุดรัก เป็นรถซุปเปอร์คาร์ยี่ห้อหรู Porsche เก้าเก้าหนึ่ง รุ่น จี ที สาม อาร์ เอส Exclusive Manufacture Gen หนึ่ง พี ดี เค ปี สองพันสิบเจ็ด แถมสีสันสุดจี๊ด มาพร้อมความเร็วและแรง และยังมีเพียงสี่คันในไทย ส่วนราคาก็เบาๆ เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม ล้านบาท ทำเอาแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์เป็นแถวว่า ลูกชายคุณแม่แอฟหล่อเท่มาก นอกจากนี้ยังมีแฟนๆ บอกอีกว่า ไม่คิดว่าสาวแอฟที่เป็นสาวหวานแบบนี้จะแอบขับรถแรงๆ